ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้จิ๋วๆ เป็นโครเชต์แบบเก็บชิ้นงานเป็นลายริมอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปไปเริ่มต้นกันค่ะ จ้ะ อันนี้เป็นลายริมดอกไม้เนาะ เดี๋ยวจะถักสาธิตวิธีการทำลายริมดอกไม้เนาะ โอเค เราจะถักติดไปเลย ตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเราตรงนี้เราโซ่หนึ่งไว้ จากนั้นเราก็ทำ double crochet ในหลักถัดมานี่เนาะหนึ่ง เราจะทำไปสี่หลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ พอหลักที่ห้าเราทำสองครั้งค่ะ double crochet สองครั้งในหลักที่ห้าค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นค่ะ ในในห่วงเนี้ย ในหลักที่ห้าที่มีสองห่วงเนี่ยเนาะ เราจะทำเป็นลายดอกไม้แบบนี้ค่ะ จ้ะ เราขึ้นต้นโซ่สองเลยค่ะ จากนั้นทำ double crochet ลงไปในห่วงตรงนี้เลยเนาะหนึ่งครั้ง จากนั้นโซ่สองค่ะ slip stitch ติดกันกับตรงนี้เลยค่ะ นี่ดึงขึ้นมา นี่เป็นหลัก เป็นกลีบแรกค่ะ ค่ะ ดอกไม้ของเราจะมีห้ากลีบเนาะ โซ่สอง double crochet หนึ่งครั้ง โซ่สองทิ่มลงไปค่ะ ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็โซ่สองหันมาข้างนี้ค่ะ นี่ หันมาข้างนี้ นี่ แล้วก็ทำ double crochet หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็โซ่สองค่ะ เอ่อ slip stitch ค่ะ แล้วก็โซ่สอง double crochet หนึ่งครั้ง โซ่สอง ดอกไม้นี้เราจะทำทั้งหมดห้ากลีบเนาะ เราก็ทำโซ่สองทำ double crochet หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สองค่ะ นี่ slip stitch ติดกันไปเลย จากนั้นเราโซ่หนึ่งค่ะ นี่ secure ไว้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นดอกไม้ประมาณนี้ค่ะ นี่จ้ะกลีบเล็กๆ จิ๋วๆ น่ารักน่ารักประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็เป็นเก็บผลงาน เก็บชิ้นงาน เป็นลายริม น่ารักน่ารักเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย